มีครอบครัวหนึ่งนะ พ่อแม่ลูกลูกก็ สองสามคน คนเล็กสุดก็อายุ6 ขวบ บ้านนี้ก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ทั้งบ้านนี้ก็ รักหมาตัวนี้มากนะชื่อเบลเกอร์ โดยเพราะ ลูกคนสุดท้องเนี่ยชื่อเชนเนี่ยรักเบลเกอร์มาก แต่บอกว่าต่อมาเนี่ยเบลเกอร์ก็ ไม่สบาย พาไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นมะเร็ง เพราะนั้นเนี่ยครอบครัวนี้ก็พาเบลเกอร์ไปรักษา เที่ยวเข้าเที่ยวออกคลินิกสัตวแพทย์เนี่ยอยู่หลายครั้ง หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ แต่ว่า เบลเกอร์ก็อาการก็แย่ลงไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยอาการของเบลเกอร์นี่ก็หนักมาก หมอก็ช่วย ฉีดยาบรรเทาปวด เบลเกอร์ก็หายใจแบบแผ่วๆ หมอก็เลยบอกครอบครัวนี้ให้มาดูใจ เบลเกอร์ ทุกคนก็มา ดูใจมาให้กำลังใจเบลเกอร์ โดยเฉพาะเนี่ยเชนเนี่ยซึ่งเป็นลูกคนเล็กนี่ ตอนที่เบลเกอร์ใกล้จะหมดลมแกก็ เอามือลูบหัวเบลเกอร์เบาๆแล้วก็พูดอะไรบางอย่าง ตอนนั้นเนี่ยคนที่บ้านนี่พ่อแม่นี่ก็ห่วงนะว่าเชนนี่จะรู้สึกอย่างไร ถ้าเบลเกอร์ตาย เพราะว่าตั้งแต่เชนเกิดมานี่ก็เห็นเบลเกอร์แล้ว เป็นเพื่อนหรือเป็นพี่กันมาตลอด แล้วพ่อแม่ก็สงสัยนะว่า เชนจะรู้ไหมว่าเนี่ยเบลเกอร์กำลังจะตายเพราะว่าความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเด็ก เด็กจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าความตายคืออะไร สุดท้ายเบลเกอร์ก็ตาย ตอนที่เชนรู้ว่าเบลเกอร์ตายนี่ ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายนะ ที่บ้านยังแปลกใจเลยเอ๊ะทำไมเชนนี่สามารถยอมรับการตายของเบลเกอร์ได้อย่างง่ายดาย ไม่แสดงความโศกเศร้าเสียใจ ไม่ร้องห่มร้องไห้เลย พอทำพิธีศพเสร็จนะก็ครอบครัวนี้ก็มานั่งคุยกัน ก็คุยกันถึงเบลเกอร์นะ ระลึกถึงความหลัง ว่าเบลเกอร์หมาตัวนี้นี่เขา ได้ทำ อะไร มอบสิ่งดีๆอะไรให้กับ ครอบครัวนี้บ้าง แล้วก็มีประเด็นหนึ่งมีคนพูดขึ้นมาว่านี้ ทำไมหมาเนี่ยนะจึงมีชีวิตสั้น อายุสั้นกว่าคนเรา ก็มีการพูดประเด็นนี้นะ จู่ๆเชนเนี่ยซึ่งเงียบมาตลอดเนี่ย ก็พูดขึ้นมาว่า ผมทราบครับว่าทำไม แล้วคนก็แปลกใจนะ เด็กตัวน้อยนี่ รู้ได้ไงนะว่าทำไมหมานี่จึงมีอายุสั้นกว่าคน เพราะเด็กก็ไม่ค่อยรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรเท่าไหร่ เชนก็อธิบายนะว่าเนี่ย บอกว่าเนี่ยถ้าคนเราเกิดมาเพื่อรู้จักการมีชีวิตที่ดี และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เช่นทำความดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย หมานี่มันก็ รู้ดีแล้ว รู้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีชีวิตยืนยาวเหมือนคน เป็นคำตอบที่ หลายคนไม่คาดคิดนะ แล้วก็เป็นคำตอบที่ นะให้แง่คิดกับผู้คนด้วย หมาเนี่ยมันรู้นะว่าชีวิตที่ดีคืออะไร นะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องอยู่นานเหมือนคนนะ ทำไมเชนถึงรู้ว่า หมาเช่นเบลเกอร์เนี่ย รู้ว่าชีวิตที่ดีคืออะไร ก็เพราะเขาเห็นเบลเกอร์เนี่ย ได้ ทำตัว หลายอย่างที่มันแสดงให้เห็นว่าเนี่ยเขารู้ว่าชีวิตที่ดีคืออะไร เช่น มีชีวิตที่เรียบง่าย มีความสุขแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรมาก วันๆหนึ่งไปวิ่งเล่น ก็มีความสุขแล้ว หรือว่านั่ง พักใต้ต้นไม้ ก็มีความสุขแล้ว ไปเดินเล่นนะกับเจ้านาย กับเด็กๆก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องเรียกไม่เรียกร้องไม่สะสมอะไร นอกจาก มีชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็รู้จักความสุขแบบง่ายๆแล้ว หมาอย่างเบลเกอร์ก็ยังมีน้ำใจนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ใส่ใจนะกับ คนรอบข้าง เวลาเจ้านายมีความเศร้ามีความกังวล เบลเกอร์ก็มานั่งอยู่นิ่งๆเป็นเพื่อน ไม่เรียกร้องความสนใจไม่เรียกร้องความเห็นใจ แต่ว่ากลับใส่ใจกับเจ้านายที่กำลังทุกข์ และบางทีก็เอาจมูกเนี่ยมาดุล ใกล้ๆนะ มาดุลอย่างอ่อนโยนเพื่อ ให้กำลังใจ และนอกจากนั้นเนี่ยนะ เบลเกอร์เนี่ยนะ ก็ยัง มีความอ่อนโยน อ่อนโยนไม่ใช่ต่อคนอย่างเดียวนะอ่อนโยนต่อสัตว์อื่นๆ จะเป็นนกจะเป็นแมวก็ เป็นมิตรด้วยนะ โดยเฉพาะกับคนด้วยแล้วเนี่ยโอ้ อ่อนโยนมาก เช่นบอกเนี่ยเบลเกอร์เขา รู้จักการมีชีวิตที่ดี แสดงให้ดูให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้ว ก็เลยรู้ว่าเนี่ย เบลเกอร์ไม่จำเป็นต้องอยู่นานก็ได้ นะ บอกว่าคำพูดของเชนเนี่ยซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องอายุแค่6 ขวบเนี่ยนะ โอ้มันทำให้พ่อแม่นี่ซาบซึ้งมาก ได้เรียนรู้จากลูกมากทีเดียวนะว่า ไอ้ชีวิตที่ดีนี่คืออะไรนะแล้วก็ทำให้ได้คิดว่าคนเราเกิดมาเนี่ย ก็เพื่อการมีชีวิตที่ดี ชีวิตที่ดีไม่ใช่อยู่ดีกินดีนะแต่หมายถึงการทำความดีการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอ้พ่อแม่นี่ได้เรียนรู้จากลูกมากเลยนะ ส่วนลูกนี่ก็เรียนรู้จากอะไรนะเรียนรู้จากใครก็เรียนรู้จากหมา นะ ต่างเรียนรู้นะจากกันและกันนะเด็กก็เรียนรู้จากหมา ส่วนผู้ใหญ่ก็เรียนรู้จากเด็กนะ นี่มันเป็นสิ่งที่น่าคิดมาก นอกจาก คำถามว่าเรียนรู้อะไรแล้วเนี่ย เรายังสามารถจะเรียนรู้จาก ทุกสิ่งทุกอย่างได้ เด็กเขาฉลาดเขาก็เรียนรู้จากหมา ถ้าผู้ใหญ่ฉลาดก็สามารถจะเรียนรู้ทั้งจากหมาและทั้งจากเด็กได้ นะไม่ใช่เรียนรู้จากศาสตราจารย์เรียนรู้จาก ผู้รู้อย่างเดียว ที่จริงเนี่ยนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะมัน สามารถจะให้อะไร แก่เรามากมายไม่ใช่แค่ความสุข แต่ว่าข้อคิด รวมทั้ง ฝึกฝนให้เรานะ ได้รู้จัก เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วย อย่างแมวเนี่ยนะก็สอนเรานะ เรื่องการทำความดีโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนไม่คาดหวัง เราเลี้ยงแมว แต่ว่าแมวบางครั้งก็ไม่เชื่อฟังเราเรียกก็ไม่มานะ เราก็ไม่โกรธอะไรเลย งั้นถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้หรือรู้สึกงี้กับคนอื่นบ้างเวลาเราไปช่วยใครแล้วเขาไม่สนใจที่จะตอบแทนเรา หรือบางทีไม่เห็นความดีของเราเลยก็ ไม่น่าจะทุกข์ คนที่เลี้ยงแมวเนี่ยนะแมวไม่สนใจเจ้านาย เจ้านายก็ไม่ได้ทุกข์อะไรเลย แถมยอมตัวเป็นทาสแมวสินะ งั้นถ้าเราทำความดีกับใครแล้วเขาไม่ตอบแทน ความดีของเราหรือไม่ ช่วยเหลือเรากลับคืน ก็ไม่ควรที่เราจะทุกข์อะไร เพราะว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จากแมวได้นะ แต่ว่าคนหลายคน เลี้ยงแมวเนี่ยแต่ว่า ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากแมวเลย เหมือนกับที่หลายคนเลี้ยงหมาแต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากหมาเลย นะ อันนี้ก็น่าเสียดาย เราก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวบุญยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พระเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพะธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพะสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ